ฉันชื่อ Xinyan ร็อกแอนด์โรลคือชีวิตของฉัน และฉันยังเป็นนักดนตรีร็อกแอนด์โรลเพียงหนึ่งเดียวของท่าเรือรีเย่ด้วย ช่วงนี้ฉันกำลังคิดว่าจะจัดทัวร์คอนเสิร์ตต่างเมืองแต่ ให้ฉันร่วมเข้าวงด้วยได้ไหม แล้วเราก็ไปทัวร์รอบโลกกัน คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว มาเลย ยะ เร่าร้อนกันหน่อย ร็อกของฉันจะช่วยสนับสนุนคุณเอง ฮึบ ได้เวลาร็อกแล้ว จังหวะนี้มัน ใช่เลย ร้อนแรงดั่งไฟ รอชมการแสดงต่อไปของฉันได้เลย